สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับ เมื่อนี้พศก็มีแนวทางรัฐบาลไทย ของหลวงพี่แขกนะครับ มาฝากพี่น้อง FC ครับเพิ่งได้มาครับตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของหลวงพี่แขกนะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 มกราคม 2567 ครับ 1 มกราคม 2567 เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ของหลวงพี่แขก แนวทางรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC อย่าสับสนครับ เพราะว่าของหลวงพี่แขกมันก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นเลขแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ หลวงพี่เพิ่นก็เพิ่งส่งมาให้ครับ ตอนนี้พศก็ยังอยู่ ที่นอร์เวย์ครับนี่แหละครับ บรรยากาศข้างนอกบ้าน อันนี้ถ่ายในบ้านครับพี่น้องครับ ถ่ายอยู่หน้าต่างนะครับ บ่อยากออกไปข้างนอกเพราะว่ามันเย็นครับ แล้วมันก็ถือของยากจังซี่นะครับ ก็เลย ถ่ายกันอยู่ในบ้าน ให้พี่น้องเบิ่ง วิวงามๆนี่แหละครับ วิวก็งามอยู่นะครับ แต่ว่ามัน เสียอย่างเดียวที่มันอยู่หม่องเดียวนะครับ ถ้าเราได้ย่างไปหลายๆหม่องก็น่าจะดีอยู่ แต่ว่ามันก็ด้วยความว่า มันหนาวเย็นนะครับ อากาศหนาวเย็นวันนี้-3ครับ มื้อวาน-9มื้อนี้อากาศอบอุ่นขึ้นครับ อบอุ่นขึ้นหลายอยู่ครับมื้อนี้ พอดีหลวงพี่แขกเป็นส่งแนวทางมาให้พศก็เลยเอามานำเสนอพี่น้อง FC นะครับ เพื่อสิได้ เอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ เลขสวยนะครับงวดนี้เลขของหลวงพี่เพิ่นสวยครับ เลข3ตัว945ครับ945พี่น้อง FC ก็เขียนตามคำบอกไปนำครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับพศก็ได้โชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ เตรียมจดเลยเด้อครับ จดไปนำครับ ฟังไปนำครับ945ครับ เพิ่นตัดออกมาแล้วก็มีอยู่เลขอยู่3หางเองครับ มี94 95 45ครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นพี่น้อง FC ก็ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หรือว่า ตัวเลขชุดนี้เป็นบนล่างนะครับ ไปกลับนำครับ กลับด้วยนะครับ เป็นบนล่างด้วย เป็นบนเป็นล่างนะครับ เดี๋ยวบางคนพี่น้อง FC เพิ่นว่าโอ้ย บ่ได้ซื้อล่างเพิ่นสิว่าเนาะครับยาม สมมุติว่าเลขมันออกมานะครับ มันก็เคยเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้อง FC ก็ ถ้าเฮาลงทุนก็ลงทุนบนล่างไว้นำนะครับ ทางช่องหรือพศก็ ขอย้ำว่านะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับพี่น้อง FC ก็อย่า ไป จริงจังหลายนะครับเฮาก็เบิ่งหลายๆอาจารย์ถ้ามักถ้าชอบนะครับเฮาจึงนำไปลงทุนครับ ถ้าเฮาบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเอาไว้ครับเบิ่งเอาไว้พอเป็นแนวทางนะครับว่าโอ้งวดนี้เป็นจังไดน้อเข้าบ่ จังซั่นก็ได้ครับ เพราะว่าการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงแน่นอนครับ การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับพี่น้อง FC ต้อง ให้โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับในการรับชมรับฟังครับ ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับพูดถึงตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกนี่ครับ ก็ถือว่าแม่นแม่น แม่นมากครับ ถ้าเขาเนี่ยตรงๆเลยนะครับเลขของหลวงพี่แขกนี่บ่ได้กลับ แต่ว่างวดนี้นี่ ก็ไปชนกับเลขดังเพิ่นคือกันเนาะครับแต่ว่าก็สุดแล้วแต่พี่น้อง FC สิพิจารณาครับ ทุกอย่างมันเป็นมีความเป็นไปได้หมดล่ะครับ ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ครับ ความแน่นอนก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับพี่น้อง FC ก็ต้อง คิดให้หลายๆนะครับก่อนที่สิลงทุนเด้อครับเดี๋ยวทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยครับเป็นแนวทางรัฐบาลไทย3ตัว945 94 95 45 945 94 95แล้วก็45ไปกลับด้วยครับ เลขทุกตัวกลับนำเด้อครับพี่น้อง FC ครับ กลับไปด้วย แล้วก็ซื้อบนล่างนะครับ เป็นบนเป็นล่าง หรือว่าสิไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ เอาชุดชอบอาจจะชอบ95ก็ไปหยิบจับ95ไว้9559ครับจากชุด2ชุดนะครับพอได้พังได้เบิ่งน้ำเพิ่นนะครับ บางครั้งอาจจะโชคดีใส่ปีใหม่นี่นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงปีใหม่ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะพี่น้อง FC บางครั้งก็ นั่นก็สิได้สิ่งดีๆนะครับ อาจจะมีโชคเพราะว่า ปีก่อนๆมาเราอาจจะบ่โชคปีนี้เราอาจจะโชคก็ได้เพราะดวงคนนี่มันเอาแน่นอนบ่ได้นะครับ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราโชคก็ได้เสี่ยงตัวใดก็ได้จังซี่นะครับลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอปู่ขอย่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำล่ะครับขอโชคขอลาภครับขอพร ครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็สิมาให้เฮาครับ ตอนนี้พศกับ อยู่ กับสิ่งแวดล้อมที่หนาวเย็นนะครับ อากาศหนาวเย็นแต่ว่านกครับพี่น้องเบิ่งนกบ่หนาวครับ บินไปบินมาเห็นบ่นกน้อยครับอยู่บนอยู่ไอ้ก่อไม้นะครับเพิ่นก็บินไปบินมาของเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นอาจสิสนุกก็ได้นะครับ คล้ายๆกับเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยได้เห็นหิมะก็กระโดดใส่คือกันบ่ว่าเด็กน้อยบ้านใดเนาะครับเด็กน้อยบ้านนี้ก็ใส่เสื้อหนาๆก็ไปกระโดดลุยหิมะคือกันนะครับ พี่น้อง FC ก็อย่าเผาเบื่อเด้อครับก็ฟัง คุยไปนำเนาะครับสิโชว์แต่ตัวเลขให้เบิ่ง กับ บางครั้งก็มีปัญหาครับทาง YouTube เพิ่นก็ โชว์ตัวเลขหลายกับ มีปัญหาคือกันเพราะว่าทางช่องของพศนี่เคยถูก ลงโทษมาแล้ว3 เดือนกว่าครับทำงานฟรีมาครับ เพิ่งมาเปิดให้มาปลายเดือนที่แล้วนะครับ จังไดก็ฝากพี่น้อง FC ในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นำครับถ้าว่าท่านได้กดติดตามครับ เอาทวนตัวเลขเทื่อนึงเนาะครับพี่น้อง FC ครับ ทวนตัวเลขให้ฟังโชว์ตัวเลขให้ดูด้วยนะครับพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ945 94 95 45ไปกลับบนล่างนะครับ ไปครับก็สิเป็นเลขประมาณ12หางเนาะครับ ถ้าเอาตัวเดียวตัวที่เฮาชอบอาจจะมัก95ก็ลุย95ตัวเดียวก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เพราะว่าเฮามักตัวนี้ก็เอาชุดนี้ไปเลยแต่ว่าเลขของหลวงพี่นี่ เท่าที่พศเคยไปถ่ายทำเพิ่นมานี่ก็นานพอสมควรนะครับถ่ายทำหลวงพี่แขกเพิ่นนี่ ตัวเลขของหลวงพี่เพิ่นถ้าเข้านะครับพูดถึงถ้าเข้านี่จะเข้าตรงๆครับแต่ว่าเฮาก็กลับเอาไว้นะครับ กลับเอาไว้ เพื่อความบ่ประมาทนะครับ เอาถ่ายคลิปก็พศก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC ทุกคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับบ่ว่าสิเป็นปีนี้หรือปีหน้านะครับ ให้รวยๆเฮงๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอ ให้พี่น้อง FC โชคดีรวยๆเฮงๆ ปังๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ